สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Euro Truck Simulator 1 วันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาขับรถพ่วงนะครับก็รถพ่วงคันนี้ก็เป็นรถพ่วงของบริษัทผมเองนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นตู้นะครับตีรถเปล่าไปขึ้นตู้ ขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับเพื่อจะไปส่งอีกเมืองหนึ่งนะ ขับภายในหน่อยละกันนะครับเพื่อความสมจริงนะก็จะพยายามเล่นให้มันสมจริงที่สุดละกันนะครับ สำหรับเกม Euro Truck เนี่ยเห็นน้องๆหลายคนนะครับขอมาว่าพี่ไม้เล่นเกม Euro Truck หน่อยนะครับผมก็เลยจัดให้นะครับขอใครไม่ขอนะมาขอพี่ไม้นะครับโอ้โห พี่ไม้จัดให้อยู่แล้วนะครับ เราตีรถเปล่านะครับไปขึ้นตู้ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายไปนะครับเลี้ยวซ้ายแยกนี้นะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ข้ามไปอีกแยกหนึ่งนะครับโกดังก็อยู่ซ้ายมือนะ นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอไฟแดงเราก็ตรงไปนะครับไม่ต้องเลี้ยว เรามี GPS นะเราไม่กลัว โอ้โหไฟแดงพอดีเลยอ้าวไฟเขียวแล้วครับไปจัดไปนะครับ รถบัสก็ออกตัวช้าซะเหลือเกินนะ เดี๋ยวก็แดงนะครับโอ้โหไม่ทันกินเขาหรอกไอ้รถบัสเนี่ย นี่ครับซ้ายมือเรานะครับผมที่ขึ้นตู้นะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลย ตีไฟเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับไฟเลี้ยวเราก็เป็นไฟเลี้ยวซิ่งนะครับขวัญใจตำรวจ ถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราถอยหลังนะครับเข้าไปเอาตู้นะครับเดี๋ยวเราต้องกดรับงานก่อนนะครับทุกคน นี่งานของเรานะครับกดรับไปเลยนะครับ กดรับงานเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราถอยเข้าไปเอาตู้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาถอยโชว์สักหน่อยนะครับผม พี่เนี่ยเป็นเซียนขับรถเทรลเลอร์เก่านะขอบอกมาเดี๋ยวจะมาถอยโชว์น้องๆหน่อยแล้วกันนะครับแน่ถอยไปเลยนะครับผมถอยทีเดียวผ่านอะอะไรอย่างงี้นะ มาดูกันนะครับต้องค่อยๆถอยนะเดี๋ยวชนขี้เกียจไปซ่อมรถ <laughs> ขี้เกียจไปซ่อมรถนะครับ นี่หักไปเลยนะครับผม ถอยแบบเซียนไปเลย โยกรถนิดหน่อยนะครับแล้วก็ถอยยาวไปเลยนะครับนี่พอดีเลยเห็นไหม โอ้โหฝีมือจัดนะครับ นี่คอยดู มันจะพอดีเป๊ะเลยทุกคนคอยดูนะ มันจะพอดีเลยอ่ะ นี่เห็นไหมบอกแล้วนะครับเซียนขับรถเทรลเลอร์เก่านะครับเซียนขับรถพ่วงเก่า นี่เป็นไง โยกนิดหน่อยนี่แล้วก็ถอยไปอีกรอบนึงนะครับพอดีเลยรอบนี้ บอกแล้วนะครับเซียนขับรถพ่วงเก่านะครับผมโอ้โหไปเดี๋ยวเราขึ้นตู้กันเลย เดี๋ยวเราเตรียมตัวล้างหน้าล้างตา นี่ ล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วก็ออกรถได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไม่จอดนะเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มด้านหน้านะครับไปทุกคนออกรถกันเลย เดี๋ยวเราค่อยไปเติมน้ำมันที่ปั๊มด้านหน้านะครับระหว่างทาง เดี๋ยวเราต้องออกขวาไปนะครับ เดี๋ยวเราออกจากเมืองได้เนี่ยเดี๋ยวเราซัดยาวเลยทุกคน เดี๋ยวเราซิ่งเลย ตอนนี้เราอยู่ในเมืองนะรถเยอะนะครับซิ่งไม่ได้ เดี๋ยวออกนอกเมืองไปนี่เราซัดอย่างเดียวนะครับ อยู่ในเมืองนี่คือแบบซิ่งนิดเดียวก็ชนแล้วไปครับไฟเขียวพอดี เราต้องเลี้ยวซ้ายแยกนี้นะครับเอ้ยเราต้องเลี้ยวแยกหน้าดิ ดูผิดนะครับดู GPS ผิดเราต้องเลี้ยวซ้ายแยกหน้าดิ แยกนี้มันปิดนะครับไปไม่ได้ลืมไป เดี๋ยวเราไปเลี้ยวแยกหน้านะครับ อันนี้คือผมใช้คีย์บอร์ดเล่นนะครับไม่ได้ใช้จอยพวงมาลัยเล่นนะเพราะว่าผมไม่มีจอยพวงมาลัยนะครับ ใจจริงก็อยากได้พวงมาลัยเหมือนพี่หนึ่งอ่ะจอยพวงมาลัยนะครับเหมือนของพี่หนึ่งนะครับ Logitech G29 นะครับตอนนั้นก็10,000 กว่าบาทไม่มีตังค์ซื้อนะก็ใช้คีย์บอร์ดเล่นไปก่อนนะครับมันก็เล่นได้อยู่แต่ว่ามันจะไม่ได้ความสมจริงแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวไว้มีงบเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปซื้อมานะเดี๋ยวไว้มีตังค์ก่อน เดี๋ยวจะไปซื้อ พวงมาลัย Logitech นะครับซื้อมาเล่น เห็นเขาบอกว่าใช้ดีนะของ Logitech นะครับ ทำมาตอบโจทย์ gaming โดยเฉพาะเลย ด้านหน้านี้มันให้เบี่ยงนะทุกคน ไม่รู้ว่าเบี่ยงอะไรนะ ภาพนี้แบบสวยมากดูดิ สมจริงเกินครับภาพนี้ สมจริงมาก โอ้โหเสียงท่อแม่งอย่างลั่นนะครับเสียงท่อรถ แต่ว่าไม่ลั่นเท่าอีซูซุนะอีซูซุหัวลากนี่คือแบบลั่นมาก อันนี้คือฮีโน่นี่คือแบบมันจะเสียงเบากว่าเสียงอีซูซุ หมายถึงในเกมนะ เดี๋ยวเราออกขวาไปนะครับมันให้เบี่ยงขวานะ นี่มันให้เบี่ยงขวาไปนะครับ เฮ้ย รถเก๋งโหเมื่อกี้มองไม่เห็นนะเมื่อกี้เนี่ยแสงมันแยงกระจกนะครับมองไม่เห็นรถเก๋งเลยเพิ่งมาเห็นตอนที่มันมาใกล้ๆเนี่ย ดีนะที่ไม่ชน ผมไม่ได้ลง mod damage นะครับตัวนี้ คือแบบผมเล่นแบบสมจริงทุกอย่างเลยนะ ถ้าเป็นของพี่หนึ่งก็คือเขาน่าจะลง mod damage นะครับแต่ว่าของพี่นี่คือแบบไม่ได้ลงนะ ไปครับทุกคนไม่รีรอและปลายทางอีก70กิโลนะครับ ไม่รู้ว่าตามทางนี้เราจะเจออะไรบ้างนะ ด้านหน้านี้มีอะไรวะเนี่ยมีปั๊มประวัติด้านหน้าเนี่ย อ้าวรถพิซซ่าซิ่งนะครับโอ้โหวิ่งขวาไปเลยนะ โอ้โหสุดยอดนะครับพิซซ่าซิ่งเป็นไง โอ้โหวิ่งขวาไปเลยลูกพี่โอ้โหสุดจัดนะครับ ไม่กลัวไอ้หลามเลย ดูดิแช่ขวาไปเลยโอ้โห เราต้องยอมนะครับโน่นอะไปแล้ว <laughs> เข้าซ้ายละ อ๋อสงสัยมันจะออกซ้ายนะครับมันก็เลยชิดซ้ายไว้เราก็ เดี๋ยวเราเบี่ยงขวาไปนะมันบอกให้เบี่ยงขวา มันบอกให้เราเบี่ยงขวา เนี่ยมันออกซ้ายจริงด้วยโอ้โหแล้วลูกพี่แช่ขวามาเลย รถพิซซ่าซิ่งนะครับ เมื่อกี้รถพิซซ่าซิ่ง ไปครับทุกคนของเราหนทางอีกยาวไกล นี่ขับภายนอกบ้างนะครับดูดิทุกคนกราฟิกอย่างสวย เกม Euro Truck นี่ต้องแบบว่าให้ยืนหนึ่งเลยอะสำหรับเกมขับรถบรรทุก คือยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลย ภาพสวยมากนะครับภาพชัดเลยอ้าวไอ้หลามชิบหายแล้ว โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้ไม่เป็นไรเราอยู่เลนกลาง จริงๆแล้วถ้าเป็นเมืองไทยนี่คือแบบอยู่เลนกลางก็จับนะ แต่ว่าในเกมนี้คือแบบมันไม่จับ แหมไอ้ทางหลวงเมื่อกี้เสียแวบเลย เจอทางหลวงนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเราออกซ้ายไปนะครับ วนซ้าย เดี๋ยวเราวนซ้ายไปนะครับ โอ้โหต้องค่อยๆลงนะเนี่ยเพราะว่ารถเราค่อนข้างที่จะหนัก ต้องค่อยๆลงนะลงเร็วไม่ได้เดี๋ยวพุ่งนะครับเดี๋ยวหลุดโค้งถ้าลงเร็วนี่คือแบบหลุดโค้งเลย เลี้ยวไม่ทันนะครับ ไปครับทุกคน ใกล้จะถึงแล้วเหลืออีกประมาณกี่โลวะ30กว่าโลนะครับใกล้จะถึงแล้ว ต้องรีบนะครับเวลาเป็นเงินเป็นทองนะครับช่วงนี้ ขนจากกรุงเทพมาสมุทรปราการนะครับมาท่าเรือ ทุเรียนในตู้นี้เขาน่าจะส่งไปที่จีนมั้ง เนี่ยในตู้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนทุกคนเจอปั๊มแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะ เข้าช่องไหนดีวะ เอ้ยเข้าช่องซ้ายก็ได้วะ ช่องนี้น่าจะเติมยังไม่เสร็จ อ้าวเติมเสร็จพอดีไอเวน อุตส่าห์ต่อคิว อุตส่าห์แซงมานะเมื่อกี้ เต็มถังครับลูกพี่ เราเติมเต็มถังเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราซัดยาวเลย เดี๋ยวเหลือน้ำมันไว้วิ่งงานวันอื่นด้วยขี้เกียจหาที่เติมนะครับบางทีก็หาปั๊มไม่เจอก็มีเวลาวิ่งงานน้ำมันหมดกลางทางก็มี ถ้าใครได้ดู stream พี่ก็น่าจะรู้นะครับ น้ำมันหมดกลางทาง <laughs> น้ำมันหมดเลย เจอปั๊มไม่เติมนะ ไปครับทุกคนซัดยาวนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราออกซ้ายด้านหน้า แล้วรถมันชะลออะไรกันเนี่ย ด้านหน้ามีอะไรวะ เอาแล้วไอ้รถตำรวจเนี่ยมากั้นทางทำไมแล้วเราจะไปยังไงเนี่ย แปลกว่ะ มันกั้นทำไมวะทำไมมันไม่เปิดให้รถไป ด้านหน้ามีอะไรหรือเปล่าวะ เอ้างง อยู่ดีๆก็กั้นเว้ยแต่เราต้องเลี้ยวซ้ายเราต้องออกซ้ายไปทางนี้นะ นี่เดี๋ยวเราซุกไปแม่งเลยนะครับนี่ ช่างแม่งเหอะนะครับ ไปได้ไหมวะทางนี้หรือว่าไปไม่ได้วะเดี๋ยวเราดูแผนที่แป๊บนึงนะทุกคนผมกลัวไปไม่ได้วะเดี๋ยวผมขอดูแผนที่แป๊บ เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนนะครับเราอยู่ตรงไหนวะตรงนี้นะครับเราอยู่ตรงนี้ ตรงแยก มันก็ไปได้นะเนี่ยเมืองเราอยู่ซ้ายมือนี่เองนะครับ หรือว่ามันตันวะไม่ตันนะเนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะครับเราโค้งมาตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเราไปทางโน้นก็เราต้องไปออกซ้ายมาแล้วอ้อมมาเข้าเมืองเพื่ออะไร เดี๋ยวเราขี่ไปดูเลยแล้วกันนะไป จะได้รู้นะครับ หรือว่ามีอะไรวะ ด้านหน้า มันปิดเหรอ หรือว่ามีอะไรสักอย่างแหละผมว่าต้องมีอะไรสักอย่าง นี่ไงโอ้โหนี่ไงทุกคนอุบัติเหตุผมว่าแล้วโอ้โห มันเอาเฮลิคอปเตอร์มาเลยทุกคนกู้ภัยเป็นไง สุดจัดนะครับ นี่เดี๋ยวเจอ IQ 500นะครับเดี๋ยวเราปีนไปเลย เดี๋ยวเราปีนเขาไปเลยจะคว่ำไหมวะเนี่ยโอ้โหเป็นไงทุกคน IQ 500โอ้โห ไม่มีใครทำแล้วนอกจากพี่เนี่ย คนอื่นเขาอ้อมไปเข้าอีกทางหนึ่งแต่นี่คือแบบปีนเขามาเลย <laughs> โอ้โห สุดยอดนะโซเฟอร์คนนี้ เอ้ยยังไปได้โอ้โหนี่ถ้าเป็นของจริงนี่คือแบบกันชนนี่คือแบบพังหมดอะไม่เหลือนะขับแบบนี้ เอาละตอนนี้เราก็ผ่านมาได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับเหลือระยะทางอีกประมาณ10กิโลนะครับประมาณนี้นะ อีก10กิโลนะครับก็จะถึงที่หมายของเรานะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย จัดแต่สามชาสักหน่อยนะพอดีคันมือนะครับถ้าไม่ได้บีบนี่คือแบบอยู่ไม่ได้อะ <laughs> เดี๋ยวเราเลยโค้งนี้ไปนะครับก็จะถึงทางเข้าเมืองแล้วนะครับนี่เลยโค้งสุดท้ายแล้วนะ เลยโค้งนี้ไปก็ถึงแล้วนะครับเมืองเราก็อยู่ด้านหน้านะครับนั่นไงเห็นไหม ถึงแล้วนะครับผมโอ้โห ใช้เวลาไป2ชั่วโมง ในระยะทาง100กิโลนะครับ ขนาดแบบว่าขับ80 90มาประมาณนี้นะไม่ได้เหยียบ save น้ำมันไว้นะครับช่วงนี้น้ำมันแพงไม่กล้าเหยียบนะครับ น้ำมันแพงนะครับไม่มีตังเติมน้ำมันนะช่วงนี้ต้อง save นะครับ save น้ำมันไว้วิ่งงานวันหลังด้วยนะครับ เฮ้ยไฟเขียวพอดีเว้ย เดี๋ยวเราวิ่งขวาไปเลย มี alarm ไหมวะมีกล้องนี่คือแบบเราโดนเลยนะเนี่ยเขาห้ามวิ่งขวานะเลนนี้ รถบรรทุกห้ามวิ่งขวานะครับ เพื่อนเขาวิ่งซ้ายหมดแต่เรานี่คือแบบออกขวามาเลย เถื่อนชิบหายเลย <laughs> ก็เถื่อน นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ โอ้โหด้านหน้าเจอไฟแดงอีกแล้ว ไฟแดงแดงชาตินี้เขียวชาติหน้าสโลแกนของผมนะ มาคนเดียวครับผมวันนี้ไม่ได้มากับใครหรอกไม่มีเด็กลงเด็กรถอะไร มาคนเดียว ชิวๆเอาละครับเลี้ยวขวาไปก็อยู่ขวามือของเราเลยนะครับที่ขึ้นของเรานะ ถึงแล้วนะครับผมนี่ไงครับขวามือโรงงานขวามือของเรานะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยนะ นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลย เดี๋ยวเราติดต่อรปภนะครับมีรปภไหมวะไม่น่ามีนะมีไหมวะเดี๋ยวดูก่อน ไม่น่ามีนะ ไม่มีมาติดต่อเลยมีแต่ป้อม ไป มาเดี๋ยวถอยโชว์สักรอบนึงนะครับไปถอยโชว์ดีกว่า เดี๋ยวถอยโชว์น้องๆสักรอบนึง ไหนว่ามันให้ถอยลงตรงไหนวะอ๋อตรงนู้นนะครับตรงซอกเล็กๆตรงนู้นนะครับ มาเดี๋ยวจะมาถอยโชว์แบบเซียนเลย บอกเลยนะครับพี่เนี่ยคนขับรถพ่วงเก่านะบอกเลย นี่ตรงนี้เดี๋ยวดูลายก่อน เดี๋ยวเราโยกหันหน้าออกแล้วก็ถอยเข้าเลย แค่นี้จิ๊บๆนะครับ โอ้โหระดับเซียน ขับรถพ่วงเก่านะเนี่ย ไปครับเราต้องค่อยๆถอยไปนะครับถอยเร็วไม่ได้นะพวงมาลัยคืนไม่ทัน เดี๋ยวชนนะครับ เดี๋ยวเราถอยตั้งลำก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยโยกอีกรอบนึงนะ นี่เดี๋ยวเราเล็งก่อนเดี๋ยวเราเล็งก่อนว่ามันตรงไหม นี่แล้วก็โยกอีกรอบนึงเพื่อหันตูดให้ตรงนะครับ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ถอยยาวไปเลยทีนี้ไม่มีโยกแล้วนะครับถอยยาวเลย มันจะเข้าล็อกพอดีเป๊ะนะครับ นี่เป็นไง สุดจัด พอดีเป๊ะบอกแล้วนะครับ นี่เป็นไงตรงร่องเป๊ะเลย โอ้โหฝีมือจัดนะครับ นี่เป็นไง เรียบร้อยนะครับผมเป็นไงตรงเป๊ะ โอ้โหฝีมือจัด โยกรอบเดียวถอยเข้าได้เลย เรียบร้อยครับผมจบภารกิจของเราในวันนี้นะครับก็ส่งของให้ถึงมือลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ทำอีกก็เม้นมาได้เลยนะครับว่าอยากให้เล่นรถอะไรอยากให้ทำแบบไหนนะครับก็เม้นมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ